สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สนามข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ วันนี้พบกับดิฉันสจีวงศ์ภัยและคุณเจษฎาอปนิค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรามาลงค่ะ
มาดูข่าวที่สร้างความฮือฮาก่อนหน้านี้กันบ้างนะครับชาวบ้านที่ฉะเชิงเทราเขาพบม้าน้ำในแม่น้ำบางปะกงนะครับก็เลยมีคำถามนะครับว่าจริงๆม้าน้ำเนี่ยน่าจะพบที่ทะเลเท่านั้นนะครับชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรถึงพบม้าน้ำที่นั่นนะครับ
ค่ะ หลายคนอยากจะรู้คำตอบนะคะ
ครับ
เราก็ส่งผู้สื่อข่าวแสนสวยของเราลงพื้นที่นะคะคุณชัชยาวิภูสนวิทย์รายงานเข้ามาค่ะ
<laughs> ครับ
ม้าน้ำผมเองมาอยู่ที่นี่9 ปีก็เพิ่งทราบครับว่าเขาเจอปกติแล้วถ้าเราทราบเนี่ยม้าน้ำเนี่ยจะไม่ใช่สัตว์ที่จะมาอยู่
ม้าน้ำโดยกำเนิดเป็นสัตว์น้ำเค็มค่ะ เราจะพบได้ในท้องทะเลเท่านั้น ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีปรากฏมาก่อนว่าสภาพน้ำเค็ม 6 เดือนสลับกับน้ำจืดอีก 6 เดือนของแม่น้ำบางปะกง จะเอื้อให้สัตว์ทะเลเข้ามาอยู่ได้ แต่ในปี 2557 พบว่ามีม้าน้ำลอยมาเกาะอวนในกระชังกว่า 100 ตัว สร้างความประหลาดใจให้ชาวบ้านที่พบเห็น แม้ในปีนี้จะเพิ่งพบม้าน้ำจำนวนไม่มากเท่าปีที่แล้ว แต่ยังไม่ถึงช่วงที่น้ำจืดจะหนุนมาไล่น้ำเค็ม ชาวบ้านจึงมีความหวังว่าอาจจะได้เจอม้าน้ำเพิ่มอีกเร็วๆนี้ แต่เมื่อพูดถึงสภาพน้ำในแม่น้ำบางปะกง หลายคนก็คงนึกถึงภาพปลาน้ำจืดที่ถูกเลี้ยงไว้ในกระชัง ที่พากันตายจนผู้เลี้ยงปลาต้องย้ายไปทำอาชีพอื่น หรือไม่ก็หนีไปเพาะเลี้ยงปลาบนฝั่งเนื่องจากเจอวิกฤตน้ำเสียอย่างหนัก จากการเลี้ยงปลาอย่างขาดจิตสำนึกของผู้ประกอบการเอง เดิมเคยมีกระชังปลามากถึง 207 กระชังค่ะ แต่ปัจจุบันเหลือเพียง 30 กระชังเท่านั้น
วันหนึ่งคุณเลี้ยงปลาเนี่ยคุณทิ้งปลาเหยื่อลงไปในแม่น้ำนี่ประมาณ50 ตัน นึกภาพออกไหมแม่น้ำบางปะกงนี่เลี้ยงเหยื่อวันหนึ่ง50 ตัน60 ตัน70 ตันบางวัน แล้วเช้าขึ้นมาน้ำแม่น้ำบางปะกงเป็นมันหมดเลย
แต่หลังจากที่กระชังปลาหลายเจ้าหายไปเพียงแค่ไม่ถึงปี ลุงสุทินบอกเราว่าสภาพน้ำดีขึ้นทันที มีสัตว์น้ำหลายชนิดกลับมาอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่แค่สัตว์ทะเลหายากอย่างม้าน้ำ วันนี้ปลากระพงขาวจากเดิมที่เคยมีปัญหาเรื่องขนาดไม่ได้มาตรฐาน บางก็พิการ วันนี้ตัวโตขายได้ราคาดีค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคุณลุงสุทินก็ กำลังจะตีปลาที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ปลากระพงขึ้นมาให้เราดูกันค่ะ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ที่ถือว่าหาได้ยากค่ะในแม่น้ำบางปะกง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยออกลูกปลามาแล้วด้วยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ยประมาณกี่ปีมาแล้วคะที่คุณลุงไม่เคยเห็นเลย
อ๋อหลายปีแล้วฮะเป็น10
ลูกปลา
ปีมาแล้วไม่เคยเห็นเลยฮะ เป็น10 ปีไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็นปีนี้ครับ
ตัวใหญ่มาก
ที่ยิ่งไปกว่านั้นน้ำเค็มของแม่น้ำบางปะกงวันนี้สามารถนำมาเลี้ยงปลานีโม่และเต่าทะเลได้ด้วย โดยใช้ระบบกักเก็บและหมุนเวียนน้ำเค็มจากป่าชายเลน ที่ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงและชายฝั่งจังหวัดฉะเชิงเทราคิดค้นขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เพราะสภาพน้ำในแม่น้ำบางปะกงมีสภาพดีขึ้นจริง จึงไม่แปลกช่วงน้ำเค็มหนุนเข้าแม่น้ำแค่เพียงไม่กี่เดือน จะพัดพาเอาสิ่งมีชีวิตจากทะเลมาอาศัยอยู่ที่นี่ได้
ส่วนหนึ่งเป็นธรรมชาติครับแต่ว่ามันอธิบายได้ในแง่ที่ว่า มันมีความหลากหลายของชนิดสัตว์น้ำที่เข้ามาอยู่มากขึ้นมันก็อาจจะแปลว่าคุณภาพน้ำมันดีกว่าก่อนๆ
จะเห็นได้ว่าทุกสิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมล้วนเป็นผลเนื่องมาจากพฤติกรรมของมนุษย์เราทั้งสิ้นค่ะ วันนี้แม่น้ำบางปะกงน้ำเสียน้อยลง เพราะผู้เพาะเลี้ยงปลาในกระชังที่เหลือเพียงไม่กี่ราย หันมาใช้อาหารเม็ด แทนเหยื่อซากปลาสด น้ำจึงเน่าเสียน้อยลง วันนี้สภาพน้ำและวิธีการเพาะเลี้ยงปลาตามวิถีอนุรักษ์แหล่งน้ำไม่ได้เป็นที่รู้กันแค่พวกเรานะคะ แต่ผู้ประกอบการจากต่างชาติก็ให้ความสนใจมาเยี่ยมชมวิธีการรักษาแหล่งน้ำของบ้านเราเช่นกันค่ะ
ครับลงสนามข่าวกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมคะค่ะ
ครับคืนนี้หมดเวลาสนามข่าวเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ